Box MG MAXXUS a 9X p l Hi สวัสดีครับวันนี้ผมเอโก้ครับผมอยู่กับรถตัวของ MG Maxus 9นะครับรถตู้ต ตัวใหญ่นะครับที่เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดในปี2023นะครับในสำหรับตัว Maxus n i เนี่ยเขาก็จะมีจอภาพที่มีระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบเหนือชั้นมากนะครับด้วยหน้าจอที่จะเทียบว่าเป็น 4K เลยทีเดียวนะครับหน้าจอเขาดีมากนะครับผมว่าน่าจะเป็น 2K หรือ QLED ทีเดียวนะครับแล้วก็มีระบบกล้อง3 6 0้อกามาด้วยนะครับเวลาเรา,เอ,าอยากจะอัปเกรดที่มัดูทันสมัยขึ้นอย่างเช่นตัว s t r e มม i n g หนังนะครับหรือว่า ดู YouTube นะครับดูเอเอสเพย์ทรูไอดีหรือว่าตัว Netflix นะครับหรือว่า TikTok นะครับจำเป็นต้องใช้กล่องของตัว xplay นะครับก็ไปด้วยนะครับวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท xplay f นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจากบริษัทพิชิก้านะครับมาใส่ในตัว maxus n i นะครับซึ่งในตัวนี้ก็จะมีคุณลักษณะที่ดีเรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับรับในการใช้งานเนี่ยนะครับในเรื่องต้นเราก็นำสาย usb นะครับที่ต่อออกมาจะกรอก xplay เสียบเข้าท่อช่อง usb ของรถกล่องของตัว xplay เนี่ยก็ทำการซิงก์กับระบบของตัวจอที่เป็น จอติดรถนะครับก็จะใช้เวลาซิงแล้วก็ปรับแคลิเบตหนะ้าจอ14วินาทีนะครับเป็นเฉพาะในครั้งแรกของการใช้งานเท่านั้นเองแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเครื่องก็จะดับไปสักครู่หนึ่งแล้วก็เรามาเริ่มทางานกันต่อได้เลยครับตอนนี้ในระบบของหน้าตัวจอของ Maxus n สไก็ปรากฏขึ้นเป็นระบบปฏิบัติการ Android ครับแล้วก็เริ่มเล่นได้เลยครับ ในเบื้องต้นเราก็จะลองมาสัมผัสที่หน้าจอกันนะฮะในหน้าจอเขาเนี่ยก็จะแสดงสัดส,ส่วนในเมนูตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนหน้าเป็นแบบเต็มจอนะครับสัมผัสหน้าจอเลื่นไหลดีครับเราสามารถกลับไปที่หน้าเมนูนเดิมของรถก็ได้โดยแตะคำว่าค่านะถ้าเกิดอยากกลับไปที่หน้าเดิมก็แตะว่า apple carplay ครับหลังจากนั้นเครื่องก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ระบบต่างๆได้ นอกจากนี้เนี่ยในตัวฟังก์ชันต่างๆก็สามารถดาวน์โหลดมาเพิ่มนะครับพวกแอปพลิเคชันต่างๆได้ตอนนี้เรามาลองเล่นยู u ู e กันนะครับเลือกวิดีโอสักตอนหนึ่งขึ้นมาครับวิดีโอตอนนี้ก็ปรากฏขึ้นมานะครับภาพก็คมชัดนะครับแต่ว่าในส่วนของวิดีโอก็จะสัดส่วน1 6ต่อ9ครับแต่หน้าจอจะยาวเป็นพิเศษนะครับเราก็เขี่ยขึ้นมานะครับแค่ไอแพเลยนะฮะเป็นการขยายหน้าจอนะฮะที่เป็นระบบใหม่ซึ่งเรา ก็ปรับมาเป็นฟังก์ชันเพื่อให้สะดวกกับการใช้งานนะครับเมื่อเราใช้งานนะครับภาพก็จะคมชัดมากครับเราสามารถควบคุมการทํางานที่คอนโทรลโมไดนเป็น,นปการเล่นเสียงนะครับหรือว่าทําการปรับลดเสียงได้ด้วยครับเราสามารถย่อขนาดภาพลงนะครับแล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนแท็กเลื่อนเพลงได้ เลื่อนรายการถัดไปใน YouTube นะครับที่ใช้คอนโทรลภูมาิไรเดเดิมของรถเนี่ยฮะในหน้าจอที่เราได้เนี่ยฮะก็จะสัดส่วน16 9ต่อ9นะครับแต่ว่ามันจะไม่เต็นหน้าจอนะครับเรายังสามารถสั่งให้เล่นเพลงนะครับโดยการกดคีย์บอร์ดหรือสัมงัสรื้เสียงด้วยนะครับผมจะลองมาเลิกเล่นเพลงของพี่เบิร์ดดูครับเมื่อได้เพลงแล้วนะฮะเราก็ขยายหน้าจอขึ้นครับเราสามารถ ฟอ r w เวิมาทางด้านหน้าเลื่นไหลเห็นไหมครับเ,เข้าที่แอปพลิเคชัน l a y Store นะครับเขียนขึ้นมาครับเราก็ดาวน์โหลด TikTok เข้ามานะฮะเราก็มาเล่น TikTok ดูก็สนุกดีเหมือนกันครับหรืออาจจะเล่น True ID นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันต่างๆที่สำหรับดูหนังฟังเพลงได้หรือมาดูที่ AS Play ก็ได้ครับ ดูหนังฟังเพลงดูทีวีดิจิตอลดูซีรีส์ดูกีฬาครับตอนนี้เรามาเลือกดูช่องทีวีดีๆสักช่องหนึ่งนะครับหลังจากดูทีวีเสร็จแล้วเราก็มาทดสอบ Netflix กันต่อเลย Sign In โดยใช้บัญชีที่เรามีในบ้านนะครับในโทรศัพท์มือถือนะนำมาเล่นได้ในตัว Netflix กเนี่ยก็จะเป็นสตรีมมิ่งหนังที่น่าเล่นนะครับเลือกส u b t ต t l e เลือกภาษา พูดนะฮะเข้าไปที่ Google m a p นะฮะสามารถสั่งงานเลือกสถานที่ไปด้วยเสียงก็ได้หรือกดที่คีย์บอร์ดรูปัติย้อนหลังได้ครับ้อสุดยอดเลยครับเล่นสองหน้าจอพร้อมกันก็ได้นะครับเรามาเล่น YouTube แล้วก็ใช้ Google m a p พร้อมกันก็ถือว่าเลื่อนไหลใช้